สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ <laughs> สวัสดียามเช้าตีห้ากว่าๆพี่น้องจ๋าเฮลินกะอ่าสิมาแต่งแนวกิน ไปเฮ็ดงานพี่น้อง ห่อห่อข้าวไว้ได้ไข่ต้มสามหน่วยแต่ว่าสองหน่วยยายลินสิไปกินกับกาแฟดำยามมื้อเช้าพี่น้องจ๋า ส่วนข้าวยายลินเอาแจ่วปลาแดกหมกไว้ในข้าวเจ้าแบบนี้ล่ะพี่น้องเวลาสิกินข้าวกลางวันก็ อ่าเอาไปอุ่นในไมโครเวฟเอาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิเป็น เห็ดแล้วก็ ลวกดอกบรอกโคลีนะคะค่ะยายลินกินแบบนี้ล่ะประจำพี่น้องจ๋า ลดน้ำตาลในเลือดนำสำหรับผู้ใดที่ อ่าเป็นเบาหวานบ่ว่าสิเป็นเริ่มต้นก็ดีหรือว่าเป็นแล้วก็ดีเนาะค่ะเนาะเป็นพวกบรอกโคลีเป็น เห็ดนี่ค่ะเรากินได้ประจำเป็นไข่จั่งซี้น่ะมันช่วยลด น้ำตาลในเลือดลดหลายๆอย่างลงซึ่งยายลินก็มีอาการที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะพี่น้องจ๋า มีแนวสิให้เบิ่ง มื้อนี้ยายลินเมียนเรือนไว้เรียบร้อยเด้อพี่น้องค่ะ ถังขยะก็ย้ายออกมาไว้นี่เพราะว่า มื้อนี้ เตาแก๊สตัวนี้ยายลินสิได้เอาออกจากบ้านแล้วพี่น้องค่ะ สิได้เอาออกแล้ว สิบ่ได้ใช้นางอีกแล้วพี่น้องจ๋า ค่ะ ค่ะกะ ได้ของใหม่แล้วเด้พี่น้องค่ะ <laughs> บ้าน นี่ของใหม่ยายลินค่ะเพิ่นมาส่งแล้วยายลินหยุดงานท่าเบิดมื้อพี่น้องจ๋า เหลียวเบิ่งก็ทรงใหญ่กว่า กว่าแต่ว่าอั่นเพราะว่ามัน ใหญ่ญ้อนอุปกรณ์ที่ประกอบมาเนาะค่ะเนาะแต่พอดึงโฟมดึงหยังออกแล้วก็สิใส่พอดีแล้วเพราะว่ายายลินก็สั่งซื้อตาม ขนาดที่ อันเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ สภาพบ้านยายลินก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า ส่วนเรื่องที่สิมาซ่อมแซมบ้านนั่นคิดว่าหน้าหนาวนี่คือสิบ่คือดอกพี่น้องบ่คือดอกค่ะ ยายลินเบิ่งแล้วบ่คือดอก ก็สิ <coughs> ไปจั่งซั้นล่ะเอ้า มาซ่อมยามใดก็มาเนาะค่ะเนาะ เออเพิ่นเฮ็ดให้ยามใดก็ยามนั้นล่ะ มีหน้าที่อยู่ก็อยู่ไป มีหน้าที่จ่ายค่าเช่าก็จ่ายไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายลินสิบ่ได้อยู่บ้านเด้พี่น้องจ๋า ค่ะยายลินบ่ได้อยู่บ้านดอกค่ะอ่าแต่ว่าช่างไฟนั่นสิมาเอา สิมาเอาอัน เตาเตาแก๊สของยายลินนี่เขาแทนอันเก่าให้ เพื่อนบ้านจอนนี่กับเมียเราอยู่บ้านมื้อนี้เราบ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้องคะเราบอกว่าเอากุญแจถิ่มไว้นำฉันนี่เดี๋ยวฉันเข้ามาเบิ่งจัดการให้เพราะว่าช่างไฟผู้เพิ่นมีหน้าที่สิมาเอาเตาเข้าออกนี่ อ่าเพิ่นว่างแปดโมงเช้าครึ่งจั่งซี้นะพี่น้องยายลินต้องออกไปเฮ็ดงานแต่เช้า ยายลินก็เลยบ่สามารถที่สิอยู่เบิ่งความเรียบร้อยได้เนาะค่ะเนาะอ่าดังนั้นแล้วก็เลยเอากุญแจของน้องพิมพ์นะถิ่มไว้กับเพื่อนบ้านให้เพิ่นอ่าเบิ่งให้ ยายลินก็โชคดีหม้องนี้ล่ะพี่น้องมี มีเพื่อนบ้านดี มีเพื่อนบ้านดีอัน อันใดเพิ่นก็เฮ็ดก็เบิ่งก็แยงให้พี่น้องจ๋าอันใดเพิ่นก็ ก็ก็ซอยส่ำ สิว่าจั่งใดล่ะฮะ ส่ำส่ำคนในครัวเรือนเดียวกันแหมพี่น้องค่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าของใหม่ยายลินสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ยายลินสิออกไปเฮ็ดงานซะก่อน พ้อกันเร็วๆนี้เด้อพี่น้องเด้อ เคลียร์พื้นที่เอาไว้ให้เพิ่นลากลากไอ้เตาแก๊สพี่น้องจ๋า ไปเฮ็ดงานพี่น้อง
Bottom there.
Yeah.
Push it over to this edge. Get your hand fence underneath.
Yeah.
There. Right over hard.
มาแล้วพี่น้องเลิกงานแล้ว <laughs> เลิกงานแล้วกันนี่ละ ของใหม่พี่น้องจ๋า นี่ล่ะในสิ่งที่ยายลินต้องการเนาะค่ะเนาะ ก็สิ ใส่ดีกว่า ที่เป็นเอ่อแก้วข้างบนเนาะค่ะเนาะยายลินคาดว่าน่ะนะ ค่ะ ตัวนี้ก็สิเป็น เตาย่างค่ะพี่น้องค่ะเตาย่าง อันข้างล่างนี่ก็สิเป็น เตาอบ แต่ว่ายายลินบ่ค่อยได้อบแนวกินดอกพี่น้องค่ะ บ่ค่อยได้เฮ็ดอาหารอบๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหม้อแอร์ ฟรายของยายลินก็ยังมีอยู่ ค่ะ ค่ะ เลิกงานมาแล้ว อัน <laughs> มาฮอดบ้านเมียหลายพี่น้อง เมียแห้งค่ะ สภาพยายรินจังซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ซุมื้อซุมื้อ แต่ว่ามื้อนี้ก็ดีใจพี่น้องจ้า ได้อ่าเตาแก๊สใหม่เนาะค่ะเนาะ อันช่วงยามมื้อเช้าอันนั้น จอนนี่เราเบิ่งให้เราดูแลให้พี่น้องค่ะ เพราะว่ายายรินก็แวะมาบ้านคราวหนึ่งขอเจ้านายมา ที่นี่ก็ได้ฟ้าวออกไปเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง ค่ะ ยายรินก็สิพยายามดูแลให้ดี ให้สมกับใจไปหลายหมื่นบาทเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่เฉพาะเตาอบกะสามร้อยปอนด์พี่น้อง อ่ามาสบจังหวะ Black Friday พอดีพี่น้องจ้าลดอีกห้าสิบปอนด์ยายรินก็ได้จ่ายได้จ่ายสองร้อยห้าสิบปอนด์ แล้วก็ค่า สร้างที่มาเอาออกเอาเข้าเนี่ยแหละอีกแปดสิบปอนด์พี่น้องก็เป็นสามร้อยกว่าก็เป็นหมื่นกว่าบาทละพี่น้องจ้า ค่ะ อันของเก่าไปของใหม่มาเนาะค่ะเนาะใส่อ่าต้อนรับปีใหม่ช่วงปีใหม่เนี่ยยายรินบ่อยาก ทายเทอันใดนะคะ อันใดที่สิต้องจ่ายออกช่วง ก่อนปีใหม่นี่ยายรินก็สิเฮ็ดถ้วย แหกแตกโปะคือกัน ถ้าอันใดบ่ดีแตกห่างยายรินเคลียร์ก่อนปีใหม่เพราะว่าปีใหม่ไปแล้วก็อยากได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านในชีวิตเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาอัปเดตเตาแก๊สใหม่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง พอมีแฮง <laughs> พอมีแฮงพี่น้องจ๋าค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนที่มาให้กำลังแรงใจแล้วก็ กดติดตามส่งคอมเมนต์ดีๆให้ยายรินเด้อค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆ ช่วงนี้ยายรินก็สิยากแน่จักหน่อยอันตอบคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆบ่ทันก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่ะสบจังหวะดีๆยายรินก็สิเข้ามาทักทายมาคุยมาตอบคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนคือเก่ามื้อนี้ขออนุญาตลาไปแล้วพี่น้องขอให้ดูแลสุขภาพ ขอให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตประจำวันในปัจจุบันที่เป็นอยู่นะคะพบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย